ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านท่านประธานด้วยความเคารพครับณัฐวุฒิบัวประทุมครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
จากคลิปที่คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมไปต้องบอกว่าสภาเนี่ยละอุสองวันติดนะฮะหลังจากมีการยื่นญัตติด่วนเรื่องของขบวนเสด็จและก็การรักษาความปลอดภัยของขบวนเสด็จครับคุณผู้ชมโดยต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวฮะต้องบอกว่าโอ้โหดูเดือดมากโดยหลังจากที่รังสิมันต์โรมฮะได้มีการขุดภาพนะฮะว่าคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยได้มีการถ่ายรูปร่วมกับ กลุ่มสปปสนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นกลุ่มเนี่ยที่ปกป้องสถาบันโดยหลังจากมีการขุดปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ย ได้มีการเคลียร์กันในสภาณเวลานั้นเลยนะคุณผู้ชมโดยคุณชาดาเนี่ยได้มีการลงไปคุยกับรังสิมันต์โรมนะบอกว่าไม่แฟร์เล่นกับผมอย่างนี้เนี่ยไม่แฟร์ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเดือดไปแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมปรากฏว่าวันนี้ฮะสดๆร้อนๆเมื่อวานที่ผ่านมา เกิดเรื่องราวระอุอีกครั้งและคราวนี้เนี่ยโหต้องบอกว่า คุณชาดากับประธานสภาอย่างคุณพิเชษฐ์เนี่ยมีการเถียงกันแบบดุเดือดมากๆคุณผู้ชมโดยช่วงหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีการท้าทายกันนะฮะว่าเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก คุณพิเชษฐ์เนี่ยเป็นคนพูดนะฮะประธานสภาบอกเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกขอผมเนี่ยทำหน้าที่ของผมเนี่ยให้เสร็จก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ปรากฏว่าคุณชาดามีการโต้นะฮะว่าประธานเนี่ยไม่เป็นกลางไม่แฟร์ไม่แฟร์กับผม หลังจากนั้นฮะมีการท้าทายกันเกิดขึ้นจนคุณชาดาเนี่ยมีการโต้กลับนะฮะว่า ผมอะ ได้ทุกเมื่อนี่ฮะหลังจากที่ประธานสภาพูดบอกว่าได้ทุกเมื่อประธานสภาก็มีการโต้กลับนะว่าเดี๋ยวไว้เจอกันข้างนอกและทีนี้ฮะคุณชาดาก็มีการโต้กลับมาอีกว่าอยากให้ประธานเนี่ย ถอนคำว่านักเลงเพราะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประธานสภามีการพูดนะว่าผมเนี่ย ไม่ใช่นักเลงผมเนี่ยไม่ใช่เจ้าพ่อซึ่งปรากฏว่าคุณชาดาเนี่ย ติดใจกับคำพูดคำนี้มากๆคุณผู้ชมงานนี้มีการโต้เถียงกันสนั่นสภาและต้องบอกว่าโอ้โหทำเอาสภาเนี่ยระอุและร้อนเป็นไฟอีกครั้งเราลองไปชมคลิปนี้กันดูครับคุณผู้ชม
ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร
ประธานเนี่ยคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านท่านประธานด้วยความเคารพครับ ณัฐวุฒิบัวประทุมครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ประธานก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนถอนถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้สิทธิ
อ่าโอเคครับจบครับ
โอเคครับ
ประท้วง
เดี๋ยวค่อยเจอข้างนอกนะครับ